เป็นจากผู้บริจาคที่มีชีวิตนะครับ เช่นจากญาติเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอนะครับสามารถประเมินญาติว่าเหมาะสมในการบริจาคไตได้ไหม
อืม ครับ
และสามารถผ่าตัดได้เลย ใช้ระยะเวลาการรอคอยก็ประมาณ 1-2 เดือนในการเตรียมตัวนะครับ
เตรียมตัวครับ
แต่ถ้าเป็นผู้บริจาคที่เสียชีวิตเนี่ย ระยะเวลาการรอคอยขึ้นอยู่กับทางสภากาชาดไทยเลย
อืม
เพราะว่าโรงพยาบาลเราขึ้นตรงกับสภากาชาดไทยเป็นผู้จัดสรรอวัยวะให้นะครับ
ครับผม อืม
ซึ่งระยะเวลาการรอคอยเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
ครับ
อายุของผู้ป่วยนะครับ เนื้อเยื่อของผู้ป่วย กรุ๊ปเลือดก็มีผลนะครับ
ครับ ครับแล้วมีความ
ผู้ที่มีชีวิตสามารถบริจาคตับให้ผู้ป่วยได้เช่นเดียวกันนะคะเพียงแต่ในประเทศไทยเรายังทำกันไม่ได้เยอะมากเท่านั้นเองจะมีเยอะในเด็กนะคะ
ครับ ครับผม
ก็ ใจไม่ค่อยอยากจะให้ไปมองว่าตัวเลขเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่าในความเป็นจริงเราการจัดสรรเนี่ยผ่านสภากาชาดไทย
ครับ อืม
เท่านั้นนะคะ
ครับผม
อยากให้มองว่าเราไม่ควรจะเข้าสู่การเปลี่ยนตับค่ะต้องดูแลตรงนั้นก่อนมากกว่าเพราะว่า
ครับ <laughs> เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำ
คือมัวแต่ไปมองว่าต้องเปลี่ยนคิวเมื่อไหร่เรารักษากันก่อนดีไหมคะเพราะหลายๆครั้งนะคะ
<laughs> ว่าคิว ครับ
การดูแลที่ถูกต้องเหมาะสม
อืม
สามารถเปลี่ยนจากคำว่าเปลี่ยนตับเป็นไม่เปลี่ยนตับได้จริงๆเรามีเทคโนโลยีในการดูแลผู้ป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยการดูแลเรื่องของเส้นเลือดของตับที่ไปเลี้ยงตับเองนะคะถ้ามีตัวอย่างเช่นมีก้อนมีอะไรเราก็อาจจะใช้การทำลายก้อนที่เป็นเนื้อไม่ดีเหล่านั้น
เปลี่ยนตับ ครับผม
ตับ